ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับสิมาเปิดราคาควายเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผมครับ
จ้า
อยู่บ้านไหนเนาะครับเนี่ย
อยู่บ้านนาล้อมจ้า
บ้านนาล้อมเนาะครับเนาะ
จ้า
ตำบลหยังครับอำเภอหยัง
ตำบลหนองเรือจ้า
ตำบลหนองเรือ
อำเภอโนนสังจ้า
โนนสังจังหวัด
จังหวัดหนองบัวจ้า
หนองบัวลำพูนะครับเนาะโอ้ยเบิ่ง ควายแม่นี่ครับสิเปิดควายแม่ลูกบ่ครับผม
จ้า
สูงเท่าไหร่ครับควายแม่เนี่ย
สูง140กว่าอยู่จ้า
40บวกเนาะครับผม40บวกครับผมเบิ้งหน้าตาด้วยครับ
จ้า
เบิ้งหน้าตาครับผมตาแต้มแก้มจ้ำผม แข้งขาใหญ่ดีด้วยครับเด้อเปิดแม่ลูกเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่ครับผมเป็นลูกสาว ลูกสาวดีครับลูกประมาณได้จากเดือนแล้วครับนี่
5 เดือนจ้า
5 เดือนเนาะครับเนาะเบิ้งด้วยครับผม โอ้ยลูกเป็นลูกตัวแม่ย่างดีด้วยครับเด้อ นี่ครับผมเป็นลูกตัวแม่ลูกละจะแล้วลูกละ ลูกก็สมบูรณ์น้ำนมดีป่ะครับนี่
น้ำนมดีจ้า
ครับผมน้ำนมดีนะครับแม่ลูกสถานะตอนนี้ท้องว่างบ่หรือว่าจังใด
ว่างอยู่จ้ะ
ว่าท้องว่างเนาะ
ว่าจ้าว่าน้องว่างว่าแน่ใจที่กัน
ครับผมบ่แน่ใจ นี่นะครับผมเบิ้งหน้าเบิ้งตาควายตัวนี้ได้ลูกจักโตแล้วครับ
มีลูกสามจ้ะ
ลูกสาม ถ้าเอาใส่คือลูกสี่
จ้ะ
แม่นครับผม นี่นะครับเด้อ โอ้ควายตัวนี้เป็นควายอ่างไงครับผมอ่างไงยาวดี เลี้ยงง่ายบ่
เลี้ยงง่ายจ้ะ
เลี้ยงง่ายครับเบิ้ง นี่ครับผมเบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เบิ้งอ่างเบิ้งไงดีครับผมควายตัวนี้เป็นสายเลือดมาจะใส่ครับนี่
บ้านๆเนาะนี่แหละจ้ะ
ควายบ้านๆเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เบิ้งหน้าเบิ้งตาแข้งขาเล็บดีครับผม เล็บแข้งเล็บขาดีครับผม นี่แหละครับผมเอายืนก่อนครับนี่ นี่แหละครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
062
062
98
98
66
66
008จ้ะ
008นะครับเนาะควายตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
จ้ะ 135,000จ้ะ
135,000นะครับเนาะ
จ้ะ
เบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อตาเตรียมเกี่ยมจำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนมีหมดทุกอย่างครับผม เบื้องเล็บครับเล็บแข้งเล็บขา โอ้เล็บงามดีครับผมเล็บงามเล็บสวย รับประกันบ่มีทกมีถอนแมันบ่ครับนี่
จ้ะ
นี่นะครับผมเบื้องอ่างไงดีเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาหาพี่แล้วได้ครับผมควายอยู่นนสัง นี่นะครับผม เอาโอเคครับจูงเอาไปเลยครับผม สิเปิดอีกหลายประตูป่ะครับนี่
มีอีกอยู่ครับ
มีอยู่ครับผมนี่ครับโอ้ แม่ลูกครับผม
ลูกเพิ่น ต้องวัด เบิ่งลูกมันอยู่
นี่นะครับผมลูกสาว ตาแต้มแก้มจ้ำ นี่นะครับ
ว่ามันก็ได้ตัวเดียวเนาะ
ตัวนี้คือตัวที่สองเป็นตัวผู้นะครับเนาะ เบิ้งแล้วแข้งขาใหญ่ดีครับผม เล็บหน้าเล็บหลัง
ก็ศพเข้าซื้อเด็ด
ควายตัวนี้เป็นสายเลยครับผม
สายเพชรอุดรค่ะ
สายเพชรอุดรนะครับเนาะ
ยกหัวลงบาดเบิ่งหูมัน
นะ เบิ้งใบหูดูครับนี่ครับผมใบหูฟ้อนล้ำด้วยครับเด้อนี่
บ่ตะฟอนแล้วจนว่าอ่อนแห้ง
อ่อนแห้งครับผม เลือดแท้ครับผมสายเลือดเพชรอุดร เป็นตัวผู้ครับผมเป็นตัวผู้ผู้ใดสนใจสายเลือดดีครับผม นี่ครับเบิ้งแข้งเบิ้งขา
โอ้ยว่าแต่ได้ 12 เดือน
เล็บ ควายได้จากเดือนแล้วครับ
12
12 เดือน
เลี้ยงบ้านๆเด้อครับเด้อบ่มีหัวอาหารผู้ใดสนใจครับผมสายเลือดดีเอาไปพัฒนาหรือว่าเอาไปเป็น พอคุ้มฝูงก็ได้ครับผม หมูฟ้อนล้ำครับผม ฟ้อนจนว่านิ้วสิหักเลยครับมึงครับ เป็นตัวผู้นะครับเนาะตาแต้มเกี้ยมจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนครับผม นี่นะครับแข้งขาใหญ่ดี แม่นตัวควายผู้ตัวนี้สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
47,000จ้ะ
47,000นะครับผมต่อรองได้บ่
ได้อยู่จ้ะนิดหน่อย
นิดหน่อยนะครับนะ เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
062
062
986
986
6008
6008
จ้ะ
ครับผมนี่นะครับเด้อ ผู้ใดสนใจก็กิ่งกลางมาหาพี่เราได้ครับผมสายเลือดเพชรอุดร เบื้องหน้าเบื้องตาเขาใหญ่กระบาดใหญ่ดีเขากว้าง ยกคอขึ้นอีกหน่อยนะครับ พูดนะครับผมเอิกบักเผาใหญ่ ถ้ามันกินหัวอาหารนี่สิใหญ่กว่านี้นะครับนี่อันนี้
หนังเหี่ยวหนังหนูตูดหนังเหี่ยวมาตาม
หนังเหี่ยวครับผมเพราะว่าควายบ่ทันได้เต็ม นี่นะครับผม
ศพเข้าแน่นะศพเข้าใหม่นะ
โอเคนะครับว่ามีอีกบ่ครับผม
นี่จ้ะ
ครับผมโอเคไปชมตัวต่อไปเลยครับตัวนี้ราคา 47,000 นะครับ
ราคาเกษตรกร
สายเลือดเพชรอุดร เกษตรกรครับผมสายเลือดดี กิ่งกลางมาหาพี่แล้วได้ครับผม
ยังขามยังไงหรอ
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สามครับเป็นแม่ลูกเด้อครับเป็นควายแม่สาวเนาะ
จ้ะ
ลูกแรกลูกได้ลูกตัวนึงแหละครับผม อ้วนดีสมบูรณ์ดีครับผม เบิ้งบันไทยครับผมเบิ้งบันไทยควายตัวนี้ความสูงกับประมาณ140บวกนิดๆครับผม เบิ้งบันไทยเต็มครับผม ควายนี่ก็สิประมาณ3 ปีกว่าๆบ่
3 ปี
มันจะได้แขวคู่เดียว
เขียวคู่เดียวนะครับผม
ก็ได้แถวคู่
ควายตัวนี้เป็นสายเลือดธรรมดาบ่
จ้า
มันบ้านเนาะนะครับแต่ว่ามันหนังสูง แข้งขาดีครับผมแข้งขาดี เอิกบักพร้าวไง นี่นะครับเบิ้งหน้าเบิ้งตาด้วยครับเด้อ
ลูกกัน
เป็นลูกดอนนะครับ ควายแม่นี่เป็นลูกดอน เป็นลูกตัวแม่ครับเป็นลูกตัวแม่
ผ่านลูกกระไดบ่มีมันตำนี้
เดี๋ยวพาไปชมเบิ่งลูกเลยครับเด้อ นี่ครับเล็บสวยดีครับผม ทั้งเล็บใหญ่ทั้งเล็บน้อยครับผม บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวให้เบิ้งนี่ครับ นี่ครับลูกเด้อครับ เป็นลูกตัวแม่ เบิ้งหน้าเบิ้งตาเด้อครับ เสื้อสายมาจะใส่ครับนี่
ไม่มันก็เป็นทายาทของนั่นนี่แล้วลูกหลานแก้วฟ้าแล้วครับ
ลูกหลานเกี่ยวฟ้าเนาะครับเนาะเป็นลูกตัวแม่ลูกดอน โอ้ยสะอาดครับผม
หัวจะได้เดือนกว่า
ได้เดือนกว่า ขาวสวยปิ้งเลยครับ ขวนตกสวงครับขวนตกสวงอยู่ฝั่งซ้ายเด้อครับควายดอนน้อยแม่นี่ โอ้ยเบิ่งครับขวนตกสวงครับผมผู้ใดสนใจครับผมขอตันดีครับผม คมแม่นี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิด160,000จ้ะ
160,000 บาท 160,000 บาทเด้อครับเด้อควายแม่ลูกคู่นี่ ผู้ใดสนใจกับกิ้งกลางมาหาพี่เราได้ครับผมสถานะตอนนี้ท้องว่างอยู่เพราะว่าลูกเพิ่งได้2 เดือนไหมเนาะ
ข้อปั่นข้อสู้โมง
จ้ะ พวกเดือนว่าได้เดือนกว่าเดือนกว่า
อ๋อ ตัว
ลูกมันหัวก็ได้เดือน
อ๋อลูกตัวได้เพิ่งได้เดือนกว่าครับผม หาโอเคครับผมครับ เอาไปเลย ลูกเพิ่งได้เดือนกว่าเด้อครับเด้อ นี่ครับผม
ข้อต่างๆนะ
ลูกตันดีครับผม ผู้ใดจังใดก็สนใจโทรมาหาพี่แล้วได้เลยครับเด้ออยู่บ้านนาล้อม ก็สั้นก็เท่านี้แหละครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี้นะครับเด้อ สิหาคลิปใหม่ๆมาให้ FC หรือแฟนคลับได้ติดตามครับผม สวัสดีครับ